เติมเต็มความคิดเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจกับ Dr.Kid Podcast Ignite your passion with the power of inspiration สวัสดีครับทุกคนครับ Dr.Kid Podcast EP นี้จะพูดถึงอาการนอนไม่หลับส่งผลเสียอะไรบ้างครับ ผมเชื่อว่านะครับคนที่อยู่ในวัยทำงานหลายคนนะครับ จะประสบปัญหาเหล่านี้มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานสำนักงาน และคนที่ทำงานอยู่ในระดับ Mid Career ขึ้นไปเนี่ยจะส่งผลให้การนอนไม่หลับเนี่ย เข้ามารุมเร้าในช่วงเวลานอนของเรามากทำให้ไม่สามารถนอนได้หลับสนิทนะครับ สิ่งเหล่านี้ตัวเองเคยมีประสบการณ์มาโดยตรงจริงๆเลยนะครับ ตอนที่สมัยเป็นพนักงานทำงานประจำสาเหตุที่จะทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยครับมีดังต่อไปนี้นะครับ เป็นต้นว่า 1. ความเครียดที่เกิดจากการทำงานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราทำงานแล้วบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยมีมากมายสูงจนเกินไป และภาวะการทำงานปัจจุบันนี้ มีความกดดัน มีความตึงเครียดสูงมาก โดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งระดับ Mid Career ขึ้นไปเนี่ยจะทำงานอยู่ตรงกลาง ระหว่าง Top Management กับพนักงานระดับปฏิบัติการ คนเหล่านี้จะแบกรับภาระทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งด้านบนของผู้บริหารระดับสูงขององค์กรก็มีความคาดหวังอยากได้ KPI ให้ทะลุเป้า ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลบริหารจัดการน้องๆที่อยู่ในทีมอีก ดังนั้นระยะเวลาการทำงานในแต่ละวันเนี่ยจะเต็มไปด้วยภารกิจที่ ทั้งเป็นภารกิจประจำวันคือการประชุม ประชุมนี้ก็แบ่งเป็น2ส่วนประชุมด้วยกันนะครับ ประชุมส่วนหนึ่งคือรับนโยบายจากนาย ประชุมส่วนที่2คือในเรื่องของการติดตามงานกับน้อง ประชุมส่วนที่3ก็คือประชุมกับลูกค้านะครับ ผมเองผ่านภาวะช่วงนั้นนะครับมานานพอสมควรทำให้ได้มีประสบการณ์ได้รู้ว่าตอนที่เราทำงานหนักๆนั้น มันจะทำให้เราใช้เวลากับการประชุมเยอะมากในแต่ละวัน บางครั้งเนี่ยผมเคยมีเวลาในการประชุมตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับถึง 1 ทุ่มเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาที่มีภาวะโรคโคโรนาไวรัสหรือโควิด -19 นะครับทำให้เราทำงาน work from home ครับ ทุกคนจะสามารถดูตารางงานของเราได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสล็อตว่างนะครับ ก็จะมีการยิงประชุมกันเข้ามารัวๆเลยครับ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยเริ่มประชุมงานเนี่ยตั้งแต่ 7 โมงเช้า ไปเสร็จอีกที 1 ทุ่มนะครับ แล้วช่วงเวลาที่เราจะทำงานเพื่อติดตามงานปิดงาน คือหลังจาก 1 ทุ่มไปแล้วครับ แปลว่าเราทำงานหนักมากๆนะฮะ ทั้งวันนะครับทำงานทั้งวันคือประชุม และการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้สมองมากๆ ต้องเตรียมประชุม เตรียมเรื่องเล่า และการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปนั่งประชุมเฉยๆ เราต้องคิดหา solution แล้วเราต้องวางแผน และเราก็นำไปสู่การปฏิบัติว่าเราจะทำยังไงให้ไปบรรลุผลนำสิ่งที่เป็นข้อสรุปในที่ประชุมนำไปสู่การปฏิบัติต่อ เมนูก้าสแกนสั่งจ่ายจบครบในแอปเดียว สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นสมมติว่าวันหนึ่งเราเกิด 3-4 ประชุมครับเราจะใช้เวลาตรงไหนไปทำงานนะ เราก็ไปทำตอนกลางคืนนะฮะก่อนนอนนะครับก็หลังประชุมเสร็จก็ไปทำงานตอนเอาสักประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับแล้วก็ค่อยเข้านอนพอเข้านอนตอนนี้ประสาทเรายังตื่นตัวครับแล้วก็สมองครับเริ่มนึกถึงเรื่องราวระหว่างการประชุม ความเครียดก็สะสมอยู่ในร่างกายของเรานะครับแต่เราจะเผลอหลับไปเผลอหลับลงไปเองเพราะว่าความเหนื่อยความล้านี่แหละนะครับแต่การหลับโดยความเหนื่อยความล้ามันทำให้สมองเราจริงๆไม่ได้หลับครับมันหลับไปชั่วขณะนะครับผมเคยเจอหลับไปประมาณสักเที่ยงคืนนะครับประมาณตี 3 ตี 4ก็ผวาตื่นขึ้นมาพอตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่ pop up ขึ้นมาในสมองเราเลยก็คือเรื่องราวในการประชุมและก็แผนงานที่จะทำงานในวันต่อไปนะครับแล้วมันก็วนลูปอยู่แบบนี้ครับทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับพอมันเริ่มวนลูปนะครับพรุ่งนี้เช้ามาเรามาทำงานก็ไม่ได้สดชื่นเลยนะครับเรามาทำงานด้วยความเครียดนะครับพอเรามาทำงานความเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามโดบตัวเองปลุกตัวเองด้วยคาเฟอีนปลุกตัวเองด้วยพยายามหาเป้าหมายในชีวิตพยายาม boost ตัวเองในแต่ละวันแต่เชื่อไหมครับว่าบ่อยครั้งการ boost ตัวเองเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะความเครียดสะสมได้ itrc Training and Digital Marketing Solution ดังนั้นประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าการทำงานในแต่ละวันของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลดี การนอนก็ไม่เป็นผลดีด้วยเช่นเดียวกันทำให้เราเกิดอาการป่วยโดยไม่รู้ตัวถ้าเป็นแบบนี้ไปนานๆมันจะทำให้เราเกิดภาวะการ burnout ครับการ burnout คือเราไม่อยากไปทำงานเราไม่ชอบงานเราเกลียดวันจันทร์เกลียดภาวะออฟฟิศเกลียดภาวะการจะต้องมานั่งมอง MS Team นะครับการเกลียดการดู calendar ของเราแล้วเราจะต้องไปทำงานต่อซึ่งภาวะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับมันไม่ส่งผลดีกับใครเลยนะครับทั้งตัวองค์กรตัวเราเพื่อนร่วมงานนะครับถ้าหากว่าองค์กรไหนนะครับมีการวางระบบการทำงานแบบนี้เพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพจากพนักงานโดยที่ไม่ปล่อยให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขความคิดสร้างสรรค์มันจะไม่เกิดครับคุณอาจจะได้ปริมาณงานแต่คุณจะไม่ได้เอาคำที่ดีครับพันจะสูญเสียพนักงานดีๆออกไปนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าหากว่าเรานะครับ พยายามรีดงานจากพนักงานมากๆเนี่ย พนักงานไม่มีความสุขกับการทำงานครับเขาทำงานด้วยความเครียดนะครับแล้ววันหนึ่งครับสุขภาพกายสุขภาพจิตเขาจะเสียถ้าไปถึงจุดถึงเบิร์นเอาท์แล้วนะครับพนักงานของเราจะไม่ต้องการอะไรเลยนะครับมันจะทำให้ มีผลกระทบนะครับต่อองค์กรคืออาจจะมีการไหลออกนะครับจากพนักงานนะครับ turnover สูงมากนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะตัวพนักงานเองนอกจากไหลออกไปแล้วนะครับยังทำให้เกิดอาการเบื่อหน่ายกับการทำงานด้วยนะครับไม่มีผลดีกับใครเลยนะครับดังนั้นนะครับโดยข้อสรุปอาการนอนไม่หลับนะครับมันส่งผลเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายและประสิทธิภาพในชีวิตการทำงานของเรานะครับคือประสิทธิภาพการทำงานลดลงนะครับสุขภาพร่างกายอ่อนแอ สุขภาพจิตเนี่ยเครียดและซึมเศร้าเกิดภาวะซึมเศร้าอย่างต่อเนื่อง และยิ่งไปกว่านั้นครับก็จะเกิดสมรรถภาพทางสังคม ลดลงมีภาวะการวิตกจริต ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้และก็ที่สำคัญนะครับเมื่อมีภาวะกดดันบีบคั้น การซึมเศร้าเกิดขึ้นรุนแรงบางคนนะครับหนักข้อขึ้นอาจจะต้องไปหาหมอรักษาตัวหรือแม้แต่นะครับทำร้ายร่างกายหรือทำงานหนักจนเสียชีวิตก็มีนะครับหรือสุดท้ายนะครับบางคนนะครับความสามารถในการขับขี่ อาจจะด้อยลงนะครับเพราะว่าการขาดนอนหนักๆเนี่ยทำให้สมรรถนะในการปรับตัวในการขับขี่ลดลงประสิทธิภาพในการ active ลดลงด้วย น้องชายสะอาดหอมหวานสดชื่นด้วย Awesome Spray เห็นไหมครับว่ามันไม่ส่งผลดีใดๆเลย ดังนั้นนะครับอาการนอนหลับยากนะครับหรือ insomnia เนี่ยจะทำให้เราเกิดภาวะเครียดสะสมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดสะสมทำให้เกิดภาวะนอนไม่หลับนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะนอนไม่หลับจนเกิดความเครียดหรือความเครียดทำให้คุณนอนไม่หลับก็ตามจงไปพบแพทย์หรือหาทางออกเพื่อบูตอัพตัวเองให้ตัวเองมีความสดชื่นนอนหลับสบายแล้วพลังกายพลังใจในการทำงานเราจะกลับคืนมาครับอย่าปล่อยตัวเองเป็นทาสภาวะการทำงาน จนหลงลืมความเป็นตัวเองนะครับและตัวองค์กรเองผู้บริหารในองค์กรจงหมั่นสำรวจนะครับตรวจสอบสุขภาพจิตสุขภาพกายของพนักงานของเรานะครับว่าเขามีความสุขดีอยู่หรือเปล่า มีอะไรที่จะทำให้เราสามารถให้กำลังใจช่วยเหลือและ support เขาจริงๆมันจะทำให้เขาคลี่คลายลดความเครียดลงไปได้ครับให้กำลังใจกับพนักงานที่เป็นคนทำงานออฟฟิศแล้วก็เครียดจากการทำงานทุกคนนะครับหวังว่า EP นี้จะช่วยให้เรา relax ขึ้นผ่อนคลายขึ้นถ้าไม่ไหวจริงๆครับ Take a break ครับเพราะเรามีชีวิตเดียวครับ Dr.Kid Podcast ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ เติมเต็มความคิดเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจกับ Dr.Kid Podcast Ignite your passion with the power of inspiration.